ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับ SkyRocket CH เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกม Broke Protocol นะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการอ่าซื้อการ์ดนะผมซื้อคีย์การ์ดนะไว้ขับรถหรือใบขับขี่อะไรประมาณนั้นนะผมขับขี่รถขับขี่เรือใบขับขี่เครื่องบินใบเข้าร้านปืนอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าก็มีคนถามเข้ามานะว่าซื้อยังไงหรือการ์ดแต่ละอันเนี่ยมัน อ่าใช้ยังไงนะผมมีไว้ทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทั้งหมดเลยนะผมจะมาอธิบายทั้งหมดเลยเนาะโอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟของ Ink Point Light นะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนู้นผมไม่มีตังค์นะ <laughs> ก็ช่วงนี้ติดสอบด้วยนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะ โอเค เดี๋ยวเราเบิกตังค์ก่อนเลยดีกว่านะผม เบิกไปสักพันหนึ่งน่าจะได้เนาะโอเค ก็บัตรเนี่ยมาซื้อได้ที่อ่าตรงนี้นะครับผมอ่าไอสภานะผมประธานาธิบดีนะหรือว่านายกนั่นเองเนาะมาซื้อที่นายกได้เนาะเดี๋ยวผมขอแคปไว้แป๊บหนึ่งอ่าโอเค แล้วก็เราก็กดไปที่ request item menu นะผมอันแรกเลยเนาะก็สามารถไปสมัครเป็นนายกได้นะผมนี่มันจะมีใบสี่อันเห็นไหม ก็จะมี driver license นะครับผมก็คือใบขับขี่นั่นเองอ่าผมจะกดซื้อมาซื้อได้ไหมดูแป๊บอ๋อตอนนี้ผมไม่มีใบอะไรเลยนะ เดี๋ยวลองซื้อดูก่อนอ๋อเทรดไม่ได้ด้วย โอเคนะครับผมก็มันซื้อไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่าซื้อยังไงแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนเป็น request item นะ กดซื้อก็กดซื้อไม่ได้นะผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ถ้าใครอ่ารู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผม ซึ่งอ่าการวิธีได้การ์ดเนี่ยก็มาสมัครเป็นนายกก็ได้นะผมหรือว่าไปเก็บตามศพอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะมันก็จะมี drop อยู่นะผมบางอ่า เอ็น พี ซี บางตัวเนาะตอนนี้ผมก็เป็นนายกเรียบร้อยแล้ว การสมัครนายกเนี่ยก็จะได้อ่านี่นะผมการ์ดมาทุกอย่างเลยนะมีสี่ใบนะผมอ่าได้ทุกอย่างเลยเนาะโอเค ค่าสมัครเนี่ยก็ใช้ประมาณห้าร้อยเท่าไหร่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบห้าบาทนะผมของผมนะอ่าเพราะตอนแรกผมมีอยู่พันหนึ่งเนาะโอเค ก็ตามนี้นะผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเลยแล้วกันนะว่าการ์ดแต่ละอย่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะผมโอเคอย่างแรกเลยการ์ดสีน้ำตาลใช้ในการขับอ่าขับเรือนะผมเวลาเราขับเรือเนี่ยถ้าเราไม่มีการ์ดอันเนี้ยเราก็จะติดดาวนะผมติดหนึ่งดาวเนาะก็เหมือนแบบว่าเราไม่มีใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ติดคดีอะไรอย่างงี้นะผมติดน่าจะประมาณสักสามสิบวิเหมือนรถเนาะก็โอเคใบต่อไปเป็นใบขับขี่นะผมก็ซึ่งอ่าได้มาจากอ่านายกนี่แหละนะครับผมก็ใบสีเขียวก็ อ่าไว้ใช้ในการขับรถนั่นเองนะ เวลาเราขึ้นรถหรือขโมยรถเนี่ย เราจะไม่ติดดาวนะผม แต่ว่าถ้าเราไม่มีบัตรเนี้ยจะติดหนึ่งดาวแล้วก็ติด สามสิบ วินาทีนั่นเองนะ แล้วก็คดีจะหายนะผม ต่อไปบัตรเข้าร้านปืนนะครับผม ก็เซิร์ฟนี้นะครับผม ร้านปืนเนี่ยมันมันไม่ต้องใช้บัตรนี้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในร้านนะผม คือเขาระบบเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาทำมาแยก อ่า แยกกันเนาะ ก็จะไม่ต้องใช้นะผมบัตรนี้ในเซิร์ฟนี้เนาะ แต่ว่าเซิร์ฟอื่นที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือเอาไว้เข้าร้านปืนนั่นเองนะผม คือถ้าไม่มีการ์ดเนี้ยจะไม่สามารถเข้าร้านปืนได้เนาะ โอเคก็ตามนี้นะครับผม ต่อไปเป็นบัตร Pilot License นะครับผม ก็คือว่าบัตรขับเครื่องบินนั่นเอง ถ้าเราไม่มีใบนี้ก็จะติดดาวนั่นเองนะผม เวลาขับฮอหรือขับ อ่า เครื่องบินใหญ่ๆ หรือเครื่องบินต่างๆนะผมก็จะติดดาวนั่นเองนะ ก็ต้องพกไว้ทุกอันเลยนะผม อ่า ส่วนการเป็นนายกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้มั่งเนาะ เดี๋ยวดูก่อนสิ อืม ก็ไม่มีอะไรขึ้นเนาะ อ่า นายกผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะอะไรล่ะ จะไม่น่ามีอะไรมากเนาะ เออ การเป็นนายกเนี่ย แต่ผมไม่อยากใส่ชุดนายกเท่าไหร่นะตอนนี้ โอเค ก็โอ้โห เป็นไงครับผม การเป็นนายก แหม่ มันเท่จริงๆ เดี๋ยวผมขอแคปตรงนี้ก่อน มุมนี้มันสวยดีจริงๆเลย โอเค ผมก็คลิปนี้ผมมาอธิบายแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องการซื้อเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ แต่ว่า อ่า ก็ถ้าอยากได้การ์ดอะไรแบบนี้ผมแนะนำให้ อ่า ไปเก็บตามศพก็ได้นะครับผม เพราะว่า เอ็น พี ซี แต่ละตัวมันก็จะมีบัตร drop ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ไปลองหาใน อ่า กล่องดูก็ได้นะผม อ่า ไปปล้น เอ็น พี ซี ก็ได้เนาะ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะผม อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ผมก็มาอธิบายสั้นๆแล้วกันเนาะ ก็ช่วงนี้ผมก็ติดสอบแล้วผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เลยนะ โอเค วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะผม วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย